สาหัสเลยแหละ นรกหมกไหม
นะครับ นี่คือการ มาเก็บองค์ปอจตุคามนะครับ ที่ได้ถูกทิ้งไว้ ที่กรุงเทพมหานครถนนรัชดานะครับ ถึง พวกเราในฐานะคนตาย ในฐานะคนที่นับถือฐานนะครับ เห็นสภาพแบบนี้ที่องค์ฐานได้มาอยู่นี่ครับ รู้สึกว่าไม่มีความบายใจเลย นะครับแล้วน้ำตาเลย แล้วก็ ก่อนข้างที่จะ เหมือนกับตกย่ำ เหมือนกับตกเหยียบนา นะครับ วันตีฐาน ดังมากๆนี้ รุ่นแรกๆขึ้นลักลานนะครับ แต่สิบว่าปียี่สิบว่าปีผ่านไปพี่น้องเห็นสภาพ นี่คำว่าพุทธปาณิสที่ไม่มีความรับผิดชอบ นะครับ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พี่น้องมาเราได้นับถือ นะครับ วันนี้เราจะเห็นว่า มีแรงศักดิ์สิทธิ์ในเมืองนครศรีธรรมราชนี่เกิดขึ้นอีกแรงหนึ่ง ผมกลัว อีกสักปักหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้า พี่น้องพุทธปาณิสคิดแต่จะทำเพื่อผลประโยชน์นะครับ เพื่อผลประโยชน์เพื่อหารายได้เข้าส่วนตัวเข้าครอบครัว ลืมคิดถึงหลักธรรม หลักของความถูกต้อง หลักของการให้เกียรตินี่ครับ ผมกลัวว่าสักวันหนึ่งก็จะเป็นแบบเหมือนองค์จตุคามรามเทพอีก ถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มากมาย เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่เรานับถือ ไม่ว่าวัดพระธาตุ ไม่ว่าเป็นองค์พ่อจตุรามคามเทพ ไม่ว่าเป็น ไอ้ไข่ ชน สีชนนะครับปอตานเอื้อมปอตานคลายวาจาสิทธิ์ อาจารย์ฟลุก นะครับ มากมาย ถึงเป็นสมบัติพี่น้องชาวใต้ ผมคนหนึ่ง ได้เดินมาพบ องค์พ่อแบบนี้รู้สึกว่าเสียใจครับ เสียใจ แล้วก็ทราบแฉง บุคคลนะครับที่ได้ทำการ พุทธพุทธพิเศษ แล้วการความรับผิดชอบอย่างไรแรงนี่ครับ ก็ให้มีอันเป็นไป นะครับก็ให้มีอันเป็นไป นะครับพี่น้องแรกนะครับ มันไล่มือหนงครับ นี่มากจริงๆครับ ผมเองจะเชิญจานกลับสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ให้กับคนที่มีจิตศรัทธาได้พาไปบูชาถวาย
ลงยาไงลงทองอ่ะ
ให้ฐานได้อยู่ที่ อันเตียนควรนะครับ พี่น้องแล่สปาบนะครับ นี่คือสปาบ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่พี่น้องพวกเราได้บูชากัน มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ นะครับเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับ นะครับ เนี่ยหมากับหมากเหลือเกิน
ก็มาทิ้งไงนะ
เต็มหมดครับ น่าเสียดาย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ย
อดอูใจ
เมื่อก่อนตรงที่โรงแรมเนี่ยเป็นป่ากฐินนะเขาเอาของหนีภาษีนะของพวกเตารีดพวก
นะครับ นะครับ นี่ หลอมชัดนะครับเป็นน้องสาสัญลักษณ์ของ
เครื่องเสียงซีดีที่โฆษณาสัมผัสโฆษณาดีวีดีอ่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับครบรอบแปดสิบปีนี่ครับสร้าง
อุ้ยเขามาทิ้ง
นะครับ
แล้ว
นะครับปลุกเสก
เขาสร้างโรงแรมตรงนั้นอ่ะ
นะครับ
เขามาทิ้งของหนีภาษี
นะครับ
ป้ายังเอาเตารีดไปอันป้าเลิกงานอย่างนี้แหละ ใช้ได้